ตอนที่ 1076 ชื่อตอนว่าความยอดเยี่ยมของเฉินเป่าเจียว ครั้นเห็นเป่าเจียวเรื่อนห่วงที่มีอาการโกรธรุนแรง ผู้ที่ดูชมก็ต้องนิ่งเงียบ เนื่องจากทุกคนต่างรู้ดีว่าระยะนี้เป่าเจียวเรื่อนห่วงได้ทำการฝึกฝนอย่างหนัก ที่อาณาจักรราชันทุกคนต่างเข้าใจว่าเขาคงได้ท้าสู้กับหลี่ชีเย่อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเอาชนะแม้กระทั่งเฉินเป่าเจียว ที่เป็นองครักษ์ข้างกายของหลี่ชีเย่ได้แล้วจะไปท้าสู้กับหลี่ชีเย่ได้อย่างไร จะโทษเป่าโจเร่นห่วงที่โกรธก็ไม่ถูก เพราะว่าศัตรูในใจของเขาคือหลี่ฉีเย่ แต่ทว่าเวลานี้เขาเอาชนะกระทั่งเฉินเป่าเจียวยังทำไม่ได้ แล้วจะไม่ให้เขาต้องโกรธจนแทบคลั่งได้อย่างไร แม้แต่กับยอดอัจฉริยะอย่างจี้คงวูตี้ จ้านซือยังรู้สึกสะท้านภายในใจ ที่ทำให้พวกเขาต้องตกใจยิ่งกว่าก็คือ ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเวลานี้เฉินเป่าเจียวยังคงไม่สำแดงกายเซียนของนางออกมาเลย เคยมีคำเล่าลือกันมาเป็นเวลานานแล้วสองดรุณีดาบกระบี่คือผู้สำเร็จกายเซียนระดับกลาง และมีผู้ที่ได้เคยเห็นกายเซียนของสองดรุณีดาบกระบี่มาแล้ว แต่วันนี้เฉินเป่าเจียวยังไม่ได้สำแดงกายเซียนออกมา ก็สามารถทำให้เป่าเจียวร่นหวงรับไม่ไหวเสียแล้ว ถ้าหากว่านางประทุกายเซียนออกมาแล้วก็คงน่ากลัวมากไปกว่านี้เสียอีก เกรงเกรงเกรงเวลานี้ปรากฏเสียงของโลหะดังขึ้นมา เสื้อเกราะอย่างหนาและน้ำหนักมากตัวหนึ่งถูกสวมอยู่บนตัวของเป่าเจอเร่นหวง ในเวลานี้ตัวของเป่าเจอเร่นหวงถูกปิดทับด้วยเสื้อเกราะที่หนามาก อีกทั้งเสื้อเกราะตัวนี้เปล่งประกายสีทองออกมา คล้ายดั่งทำขึ้นมาจากทองของเซียนอย่างนั้นทำให้กายของพวกเขาดูมีความอหังการและศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะยามที่กายเทวะสยบอเวจีประทุขึ้นมานั้น เหมือนว่าเปาเจอเร่นห่วงในเวลานี้คือคนเหล็กที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างนั้น สุดยอดเสื้อเกราะจริงๆ แม้แต่หลี่ชีเย่ที่นั่งอยู่บนเกี้ยวยังต้องกล่าวชื่นชมออกมา เมื่อได้เห็นเสื้อเกราะที่เปาเจอเร่นห่วงสวมอยู่กล่าวว่า ในปัจจุบันผู้ที่สามารถสร้างเสื้อเกราะที่กระชับตัวให้กับกายเทวะสยบอเวจีได้นั้น นับว่ามีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้น แม้แต่พวกจี้คงหูตี้จ้านซือต่างเพ่งสายตาไปข้างหน้า เมื่อเห็นเสื้อเกราะที่สวมอยู่บนตัวของเปาจือรุ่นหวง พวกเขาต่างเป็นผู้ที่รู้ว่าสิ่งไหนมีคุณสมบัติดี หรือไม่ดีเช่นใด แค่มองแบบเดียวก็รู้ได้ทันทีว่าเสื้อเกราะตัวนี้จะต้องสร้างขึ้นมาจากโลหะวิเศษแน่นอน อย่าว่าแต่อาวุธทั่วไปเลย ต่อให้เป็นอาวุธจักรพรรดิเทพก็ทำลายเสื้อเกราะตัวนี้ไม่ได้ หรือกระทั่งอาวุธราชันเซียนก็ไม่สามารถทำลายเสื้อเกราะนี้ได้ในครั้งคราเดียว ด้วยเสื้อเกราะเช่นนี้เข้าคู่กับกายเทวะศพอเวจีของเปาจือเรื่อนหวงแล้ว ย่อมต้องเพิ่มพูนพลังต่อสู้ของเปาจือเรื่อนหวงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวแน่นอน รับการโจมตีของข้าเปาจือเรื่อนหวงรู้สึกโกรธขึ้นมาแล้ว กระโดดลอยตัวขึ้นสูง เร่งความเร็วของตนจนถึงขีดสุด พุ่งตัวลงมาจากบนท้องฟ้า เสมือนดั่งดาวตกที่มีความเร็วสูงมาก แม้ว่าเรื่องความเร็วจะเป็นจุดอ่อนของกายเทวะสยบอเวจี นั่นเป็นเพียงคำกล่าวสำหรับหลี่ชีเย่หรือจี้คงวูตี้ที่เป็นระดับสุดยอดอัจฉริยะเท่านั้น แต่กับยอดฝีมือทั่วไปแล้ว นับว่าเปาจือเรื่อนหวงยังมีความเร็วที่สูงมาก เพราะยอดฝีมืออื่นๆไม่สามารถตามได้ทันกับความเร็วเช่นนี้ของเปาจือเรื่อนหวงได้อยู่แล้ว ตูม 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 ยามนี้เมื่อเปาจือเรื่อนหวงพุ่งตัวลงมาจากบนท้องฟ้าดั่งดาวตกนั้น ได้ทำให้ฟ้าดินถึงกับสั่นสะเทือนหวั่นไหวขึ้นมา เสียงดังตูมตามดังไม่ขาดสาย หากเขาพุ่งชนกับพื้นดินแล้วก็จะต้องสร้างภัยพิบัติขึ้นอย่างร้ายแรงแน่นอน บรรดาผู้คนที่ชมดูการต่อสู้คราวนี้ทยอยกันถอยห่างให้ไกลจากสมรภูมิรบการต่อสู้นี้ ต่างก็มีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไปเมื่อได้เห็นภาพนี้ กายเทวะสยบอเวจีคือวิชาที่มีน้ำหนักไร้ขีดจำกัด เมื่อบรรลุถึงขั้นระดับกลาง น้ำหนักของมันจะบรรลุถึงขั้น ไม่สามารถประเมินได้ด้วยน้ำหนักเช่นนี้ บวกกับความเร็วที่เหมือนดังดาวตกย่อมสามารถจินตนาการเห็นภาพพลังพุ่งชนนี้ได้เฉินเปาเจียวกลับไม่หลบหลีกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ ร้องเสียงดังออกมา ตึง ดาบป้าเซียนเจิดจรัสท่วงท่าการออกดาบที่ไร้ผู้ต่อกร ความอหังการที่รุนแรงทันใดนั้นเฉินเปาเจียวพกพาความอหังการที่เดินหน้าเต็มสูบด้วยความมุ่งมั่น แม้ตัวตายก็ไม่มีการถอยหลังกลับ เหมือนเป็นจอมนางผู้พิชิตคนหนึ่งที่พร้อมบดขยี้ทุกสิ่งด้วยความอหังการ ดาบสี่จอมอหังการ เพลงดาบที่4ของ8เพลงดาบผงาดฟ้าหนึ่งดาบที่สำแดงออกมาเหมือนดั่งจอมอหังการที่มาจุติบนโลก สามารถถอนภูผาบรรพตทำลายท้องฟ้าแหลกละเอียด พื้นปฐพีถูกพลิกกลับ ยากที่จะบรรยายถึงความอหังการของเพลงดาบเพลงนี้ได้ ภายใต้เพลงดาบนี้ไม่มีสิ่งใดสามารถครองความอหังการได้อีกต่อไป ตูม จากการประทะกันซึ่งหน้ากับกายเทวะสยบอเวจีของปาจือเร่นหวง ยามนี้ดาบนี้ฟาดลงบนตัวเสื้อเกราะของปาจือเร่นหวง นั่นเห็นสะเก็ดไฟที่กระจายออกมาเหมือนดังภูเขาไฟที่ระเบิดปะทุราวาออกมาอย่างนั้น ส่องแสงสว่างไปทั่วฟ้าดินแลดูอหังการยิ่งนัก ทว่าต้องนับว่าดาบป้าเซียนนั้นมีความคมที่ยอดเยี่ยมมาก ถึงกับฝากรอยดาบที่ลึกมากเอาไว้บนเสื้อเกราะของเปาจือเร่นหวง แม้เพลงดาบที่สุดอหังการของเฉินเป่าเจียวก็ไม่อาจต้านทานกับกายเทวะสยบอเวจีของเป่าเจียวเร่นหวงได้ ก่อนที่ดาบป้าเซียนของนางจะสัมผัสกับหน้าอกของเป่าเจียวเร่นหวงนั้น ประกายดาบได้ถูกทำลายจนสลด ปัง ภายใต้พลังการสยบของกายเทวะสยบอเวจี ร่างของเฉินเป่าเจียวล่วงหล่นจากฟากฟ้า ขณะที่พลังกายเทวะสยบอเวจีของเป่าจือเร่นหวง ยังคงสยบดาบป้าเซียนเอาไว้ได้ เฉินเป่าเจียวไม่ยอมจำนน ยังคงต้านกับกายเทวะสยบอเวจีอย่างเต็มที่ ปังปังปัง ภายใต้การสยบจากกายเทวะสยบอเวจี เฉินเป่าเจียวถูกกดดันจนต้องถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว ถึงกับชนภูเขาจนทะลุไปหลายลูกติดต่อกัน ตึง ในที่สุด พลังลมปราณของเฉินเป่าเจียวที่รุนแรงได้ถูกปล่อยออกมา ก้าวเท้าเหยียบลงบนพื้นอย่างแรง สกัดพลังกระแทกเข้ามาอย่างรุนแรง ของกายเทวะสยบอเวจีเอาไว้อย่างเต็มกลืน ขณะที่ดาบป้าเซียนของนางยังคงจ่ออยู่บนอกของเป่าจือเร่นหวง เปิด เวลานี้เฉินเป่าเจียวร้องคำรามเสียงดัง ทันใดนั้น บริเวณหน้าอกของนางเปล่งประกายเจิดจ้า กายและจิตปรากฏในเสี้ยววินาทีนี้เอง กายน้ำพุเซียนได้ประทุขึ้นมาแล้ว ทันใดนั้น พลังลมปราณของเฉินเป่าเจียวพลันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังสัจธรรมทั้งหมดของโลกธาตุน้อยแห่งราชันมาร พลังแก่นฟ้าดินเหมือนดังถูกนางดึงเอาไป พริบตาเดียวกันนี้เฉินเป่าเจียวกลับกลายเป็นศูนย์กลางของพายุร้ายอย่างนั้น นาทีนี้ พลังที่ไร้ขีดจำกัดได้ไหลทะลักเข้าไปยังศูนย์กลางพายุร้ายแห่งนี้เฉินเป่าเจียวก็เป็นเหมือนดั่งเทพธิดาแห่งพายุร้ายนี้ลำพังแค่พลังของพายุร้ายที่น่ากลัวนี้ ก็เพียงพอที่จะฉีกฟ้าดินให้กระจุยได้ ตึง เวลานี้เอง พายุร้ายได้ก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นที่ด้านหลังของเฉินเป่าเจียวทำให้นางประทุพลังไร้เทียมทานออกมา ขณะที่พายุร้ายเสมือนดังเป็นพายุหมุนที่คอยขับเคลื่อนตัวของเฉินเป่าเจียว ปัง นาทีนี้เฉินเป่าเจียวได้เปลี่ยนจากรับเป็นรุกภายใต้กายน้ำพุเซียนทำให้พลังขีดความสามารถในการต่อสู้ของนางเพิ่มขึ้นอย่างไม่จำกัด ดาบป้าเซียนพลิกกลับเป็นสยบต่อกายเทวะสยบอเวจีของเป่าจือเร่นหวง กดดันให้เป่าจือเร่นหวงต้องถอยร่นไปเรื่อยๆท่ามกลางเสียงดังโครมโครมโครมพลันชนกระแทกภูเขาจนทะลุติดต่อกันหลายลูก ตึง เสียงดาบที่กระทบกับบางสิ่งได้ยินเสียงแตกหักดังขึ้น ในที่สุด ดาบป้าเซียนก็สามารถทำลายชุดเสื้อเกราะที่สวมอยู่บนตัวของเป่าจือเร่นหวงจนได้ เสียงปุคมดาบได้แทงทะลุร่างกายของเป่าจือเร่นหวง เลือดสดๆไหลนองจนเสื้อเกราะกลายเป็นสีแดง เป่าจือเร่นหวง ถอยหลังตึงตึงตึงติดต่อกันหลายก้าว เลือดสดๆไหลทะลักพุ่งออกมาดั่งน้ำพุ ผู้คนมากมายที่ได้เห็นภาพนี้แล้วต่างรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เกือบไปแล้ว นิดเดียวเท่านั้นที่เฉินเป่าเจียวก็สามารถ ปลิดชีพของเป่าจือเร่นหวงได้แล้ว หากไม่เป็นเพราะเป่าจือเร่นหวงมีเสื้อเกราะป้องกันเอาไว้ คงตายอย่างน่าอนาถไปแล้ว ภายใต้สุดยอดเคล็ดวิชาลับของเปาจูเร่นหวง บาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณอกก็สามารถสมานได้อย่างรวดเร็ว เพียงชั่วพริบตาเดียวบาดแผลนั้นก็กลับคืนสู่ปกติเหมือนเดิม แต่ทว่าสีหน้าของเขาเวลานี้ดูขาวซีด ร่างกายของเขาถูกประกายดาบของเฉินเป่าเจียวทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บ แม้ว่าเขาจะอาศัยเคล็ดวิชารักษาจนหายไปปกติ แต่เขาก็ต้องสูญเสียพลังลมปราณไปไม่น้อย เจ้าเป็นผู้บีบบังคับให้ข้าต้องใช้ท่าไม้ตายเองเปาจูเร่นหวงคำรามเสียงดังกล่าวสำหรับเขาแล้ว สภาพที่เป็นอยู่เหมือนดั่งเป็นการก้าวเท้าผิดของเขาทำให้เขาต้องโกรธจนคลั่งขึ้นมา เสียงคำรามก้องของเปาจูเร่นหวงยังไม่ทันขาดคำ เขาพลันเสกเอาของวิเศษออกมาพร้อมกันทีเดียวสองสิ่ง พลันที่ของวิเศษสองสิ่งนี้ปรากฏได้สำแดงอานุภาพราชันเซียนที่ยิ่งใหญ่ออกมา ของวิเศษทั้งสองนี้หนึ่งนั้นคือเจดีย์วิเศษ อีกหนึ่งคือกระสวยบินสองตัว และกระสวยทั้งสองก็ได้เป็นลอยล่องอยู่เหนือหัวไหล่ซ้ายขวาของเปาจูเร่นหวง โดยที่กระสวยได้พวยพุ่งเป็นวังน้ำวนราชันเซียน และนำพาขับเคลื่อนการทำความเร็วของเปาจูเร่นหวง ขณะที่เจดีย์วิเศษที่ลอยล่องอยู่เหนือศีรษะของเปาจูเร่นหวงแผ่กลิ่นอายที่ขมุกขมัวออกมา และแทรกซึมเข้าร่างของเปาจูเร่นหวง ได้ยินเสียงดังแครกขึ้นมาโดยพลัน แม้แต่พื้นดินก็ไม่สามารถทนทานน้ำหนักของเปาจูเร่นหวงได้ อาวุธราชันเซียน หลายคนที่มองเห็นอาวุธราชันเซียนทั้งสองของเปาจูเร่นหวงแล้ว ต้องพึมพำออกมา ครั้งนี้หาใช่เป็นการสำแดงอาวุธราชันเซียนเป็นครั้งแรกของเปาจูเร่นหวง เขาได้เคยลงมือด้วยอาวุธราชันเซียนมาหลายครั้ง เพียงแต่คราวนี้เปาจูเร่นหวงได้งัดเอาอาวุธราชันเซียนออกมาพร้อมกันทีเดียวถึง2ชิ้นในคราวเดียว สิ่งนี้ได้สร้างความตระหนกให้กับผู้คนไม่น้อย เนื่องจากทุกคนต่างรู้ดีว่าสำนักกายวิเศษเทวะไม่มีอาวุธราชันเซียน แล้วเปาจูเร่นหวงไปเอาอาวุธราชันเซียนมาจากไหนทีเดียวถึง2ชิ้น กระสวยความเร็ว เจดีรวมศูนย์หลี่เชี่ยหรี่ตาทั้งสองข้างลงเอ่ยอย่างเชื่อช้า เมื่อเห็นอาวุธราชันทั้งสองนี้ หลังจากที่เปาจูเร่นหวงได้เสกเอาอาวุธราชันออกมาถึง2ชิ้น พลันบังเกิดปณิธานการต่อสู้ที่ฮึกเหิมขึ้นมา เหมือนหนึ่งเทพสงครามที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้อย่างนั้น กระสวยความเร็วสามารถเพิ่มความเร็วให้กับเปาจูเร่นหวงหลายเท่าตัว กระทั่งถึงหลายสิบเท่าตัว ขณะที่เจดีรวมศูนย์สามารถทำให้น้ำหนักตัวของเปาจูเร่นหวงเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า บวกกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นหลายเท่า ทำให้ขีดความสามารถในการต่อสู้ของเปาจูเร่นหวงเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า จนถึง100เท่า ทันใดนั้นเปาจูเร่นหวงได้โจมตีแล้ว รวดเร็วดั่งสายฟ้าและด้วยน้ำหนักที่หนักที่สุดพลันทำลายท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ช่วยให้ตัวของเปาจูเร่นหวงสามารถพุ่งตัวผ่านทะลุไปอย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายกับท้องฟ้าจนกลายเป็นหลุมดำที่น่ากลัว ที่ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่น่ากลัวเช่นนี้เฉินเปาเจียวเองก็ร้องเสียงดังออกมาสำแดงความเร็วถึงขีดสุดเช่นกัน ดาบในมือฟันใส่เปาจูเร่นหวงทันที ดาบ5ผงาดฟ้า เพลงดาบเพลงที่5ของเพลงดาบผงาดฟ้า8ท่า จังหวะที่ดาบผงาดฟ้า ทั่วฟ้าดิน คงมีเพียงดาบนี้ดาบเดียวเท่านั้น ดาบเดียวทำลายฟ้าปิดกั้นผืนปฐพี ภายใต้หนึ่งดาบสรรพวิชาล้วนถูกทำลายสรรพสัจธรรมยอมจำนน ขณะเดียวกันเฉินเป่าเจียวอาศัยกายน้ำพุเซียนดึงเอาพลังแก่นฟ้าดิน พลังสัจธรรมจากโลกธาตุน้อย แห่งราชันมารเข้ามาด้วยพลังอำนาจของพายุร้าย ที่คอยขับเคลื่อนตัวของนางทำให้ดาบนี้ของนางถูกสำแดงพลังออกมาถึงขีดสุด โลกทั้งโลกล้วนตกอยู่ภายใต้การครอบคลุมของเพลงดาบนี้ของนาง ปัง ถึงแม้จะเป็นกายน้ำพุเซียน ถึงจะเป็นดาบผงาดฟ้า8ท่า แต่ ยังคงไม่สามารถต้านทานกับการโจมตีที่สุดรวดเร็ว และน้ำหนักสุดขีดของเป่าเจียวเรื่อนห่วงเอาไว้ได้ ร่างเฉินเป่าเจียวลอยและลิ่วออกไปภายใต้การโจมตีนี้ และกรากเลือดออกมาอย่างแรง ทันใดนั้นหลี่ฉือเย่ได้อาศัยความเร็วที่สุดปาฏิหาริย์พุ่งตัวออกไปรับร่างของเฉินเป่าเจียวเอาไว้ ขณะที่ความเร็วเป่าเจียวเรื่อนหวง ก็นับว่าเร็วมากจนปราศจากสิ่งใดมาเปรียบเปรยจังหวะที่หลี่ฉีเย่รับเอาตัวของเฉินเป่าเจียวไว้นั้น เขาก็ประชิดถึงตัว กล่าวสำหรับกายเทวะสยบอเวจีแล้ว ไม่มีสิ่งใดเหนือไปกว่าการเอาร่างกายของตนเองเป็นอาวุธอีกแล้ว การพุ่งเข้าชนของเป่าจูเร่นหวง ด้วยความเร็วและน้ำหนักที่เป็นที่สุด พลังทำลายล้างสูงมาก ภายใต้พลังการพุ่งชนเช่นนี้ต่อให้เป็นอ๋องเทพ ก็ต้องถูกชนจนกระเด็นและกรากเลือดออกมาอย่างแรง ตอนที่ 1077 ชื่อตอนว่าอาณาจักรหนักอืดหลี่ฉีเย่ไม่ได้ให้ความสนใจแม้แต่จะมองดูสักแวบหนึ่งต่อการโจมตีที่รวดเร็ว และหนักที่สุดของเป่าจือเร่นหวง กางนิ้วทั้งห้าออกมา ภายใต้นิ้วทั้งห้าที่กางออกมาของหลี่ฉีเย่เหมือนหนึ่งได้เปิดโลกที่มืดมิดขึ้นมาอีกโลกหนึ่ง เป่าจือเร่นหวงที่พุ่งเข้ามาพลันถูกโลกแห่งความมืดมิดนี้กลืนกิน หมัดมารกลืนฟ้า ซึ่งเป็นกระบวนท่าหนึ่งของเพลงหมัดหมื่นสัจธรรม ภายใต้หมัดเดียวนี้สามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างหลี่เชียไม่ได้สนใจต่อเปาจูเร่นหวงแม้แต่น้อย พลันอุ้มเอาเฉินเปาเจียวกลับไปในทันที แต่ที่ชีพจรของนางแล้วถึงกับรู้สึกโล่งอกที่นางไม่ได้เป็นอะไรมาก ตูม เสียงดังกึกก้องของเปาจูเร่นหวงได้ทลายออกมาจากการถูกกักขังเอาไว้ในโลกแห่งความมืด โดยออกมาอีกด้านหนึ่งจากนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีอีกครั้ง มาสู้กันอีกสักตั้ง ในเวลานี้เปาจูเร่นหวงหัวเราะออกมาเต็มที่ปณิธานการสู้รบพุ่งสูงถึงขีดสุด นาทีนี้เขามีความมั่นใจถึงขีดสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับหลี่ชีเย่หรือจี้คงวูตี้ และหรือจะเป็นเหมยสู่เหยาก็ตาม เขาก็มีความมั่นใจว่าจะเอาชนะพวกเขาได้ทั้งหมด แม้ว่าเปาจูเร่นหวงในเวลานี้จะดูอวดดีไปนิดนึง แต่ทว่าเมื่อได้เห็นท่าทีเช่นนี้ของเปาจูเร่นหวงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจี้คงวูตี้หรือว่าหลินเทียนตี้ ทุกคนล้วนมีท่าทีเพ่งมองตรงไปยังข้างหน้า เป็นความจริงที่เป่าจิวเร่นหวงดูใหญ่ขึ้น จากการได้ความเร็วเพิ่มขึ้น จากกระสวยความเร็ว และเพิ่มน้ำหนักจากเจดีรวมศูนย์ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ทำให้กายเทวะสยบอเวจีของเขา ได้สำแดงขีดความสามารถในการต่อสู้ออกมามากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ชนรุ่นหลังน่ากลัวเหลือเกิน แม้แต่ระดับอ๋องเทพก็ยังต้องหวั่นเกรงอยู่3ส่วน เมื่อได้เห็นความเร็วของเปาจูเร่นหวงแล้ว นึกหรือว่าข้าจะกลัวเจ้าเฉินเปาเจียวเองก็บังเกิดความโอหังอวดดีดิ้นรนลุกขึ้น เพื่อที่จะต่อสู้กับเปาจูเร่นหวงอีกครั้ง หลี่ฉีเย่ยื่นมือขวางเฉินเป่าเจียวเอาไว้ส่ายหน้าเบาๆกล่าวว่า เจ้าไปพักผ่อนชั่วคราวก่อนให้ข้าเถอะนะเฉินเป่าเจียวไม่ยอมแพ้กำลังจะพูดแต่ทว่าหลี่ฉีเย่ยิ้มให้นิดนึงกล่าวว่า เคล็ดวิชาของเจ้ายังไม่สุกงอมเต็มที่ ไม่มีความจำเป็นต้องฝืนสู้กับเขา แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า คอยดูนายน้อยของเจ้าจัดการกับเขาภายในหนึ่งกระบวนท่าเฉินเป่าเจียวจึงไม่กล่าวสิ่งใดออกมาและถอยกลับไปอย่างเงียบๆ โดยมีหลี่ซวงเหยียนเดินมาประคองนางเอาไว้ ความจริงแล้วเฉินเป่าเจียวเองก็ไม่ได้เกรงกลัวในอันที่จะต้องต่อสู้กับเปาเจียวเร่นหวง เนื่องจากนางได้คิดค้นเคล็ดวิชาของตนขึ้นมาได้แล้ว อีกทั้งนางก็ยังไม่ได้สำแดงท่าไม้ตายออกมาอีกด้วย กายเซียนที่เฉินเป่าเจียวฝึกก็คือกายนภูเซียน ซึ่งมีส่วนเสริมในการฝึกวิชาของนางก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม แซงล้ำหน้าพวกหลี่ซวงเหยียน เคล็ดวิชาที่เฉินเป่าเจียวคิดค้นขึ้นมานั้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากการได้เคล็ดวิชาจากต้นจักรวาล นางอาศัยสิ่งนี้คิดค้นเคล็ดวิชาที่เป็นของตนเอง ตั้งชื่อว่าเคล็ดวิชาปัตตภี หลี่ชือเย่เข้ามาสู้กันสักตั้ง หลังจากที่เปาจิวเร่นหวงเอาชนะเฉินเป่าเจียวได้แล้ว ทำให้บังเกิดความมั่นใจล้นปรี่ ปณิธานการสู้รบรุนแรงจนร้องท้าทายต่อหลี่ชือเย่ หลี่ชือเย่ก้าวเดินไปข้างหน้าบิดขี้เกียจด้วยความเหนื่อยหน่าย กล่าวว่า แสดงว่าเจ้ามั่นใจสามารถเอาชนะข้าได้สินะ ในเวลานี้เป่าจูเร่นหวงมีท่าทีหมางเมินต่อใต้ล่า ตาทั้งสองกวาดมองไปทั่วท่าทีรุนแรง กล่าวอย่างทรนงและเย็นชาว่า เอาชนะเจ้าได้หรือไม่ เจ้าทดลองดูก็จะรู้เอง ทุกคนต่างมองออกว่าเปาจูเร่นหวงในเวลานี้มีท่าทีหยิ่งทรนงและพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ แต่ทว่ามีผู้คนจำนวนมากต้องยอมรับว่า เวลานี้เป่าจูเร่นหวงน่ากลัวจริงๆ เมื่อมีความเร็วและน้ำหนักไร้ขีดจำกัดเช่นนี้แล้ว ในบรรดากลุ่มยอดอัจฉริยะแม้แต่จี้คงบูตี้ก็ไม่แน่ว่าจะเอาชนะเขาได้ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเจ้านับว่าฉลาดมาก อาศัยกระสวยความเร็วมาทดแทนจุดด้อยของเจ้า ใช้เจดีย์รวมศูนย์มาเพิ่มเติมจุดแข็งของเจ้าให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลี่เชียมองหน้าเปาจูเร่นหวงแล้วยิ้มนิดนึง ส่ายหน้ากล่าวว่า แต่ว่าสิ่งเหล่านี้กล่าวสำหรับข้าแล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นของเล่นเด็กๆทั้งนั้น ไม่คู่ควรจะกล่าวถึง เปาจูเรื่นหวงพ่ายแพ้ต่อหลี่ชิเย่มาถึง3ครั้ง3ครา เวลานี้ถูกหลี่ชิเย่กล่าวเย้ยหยันเพียงนี้ กล่าวสำหรับเขาแล้วเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้ กล่าวสำหรับเปาจูเรื่นหวงแล้วท่าทีเช่นนี้ของหลี่ชิเย่เป็นการเหยียดหยามต่อเขาอย่างแรง เจ้าคนแซ่หลี่ แน่จริงก็เข้ามา วันนี้ข้านี่แหละจะบดขยี้เจ้าให้แหลกเป็นเนื้อบด เปาจูเรื่นหวงร้องเอตโรออกมาด้วยความดุดัน เนื้อบดหรือ หลี่ชิเย่มองหน้าเขาทีหนึ่ง ยื่นนิ้วออกไปหนึ่งนิ้ว กล่าวด้วยท่าทีเหนื่อยหน่ายว่า ภายในหนึ่งกระบวนท่าข้าอาศัยนิ้วเดียวก็เพียงพอ ที่จะบดขยี้เจ้าให้เป็นเนื้อบดได้แล้วคำพูดของหลี่ชิเย่พลันให้ใบหน้าของเปาจูเรื่นหวงแดงก่ำสีหน้าดูปั้นยากสุดๆคำพูดของหลี่ชิเย่เช่นนี้เป็นการหยามเหยียดเขาอย่างแรง แม้ว่าเขาจะเคยพ่ายแพ้ต่อหลี่ชิเย่มาแล้วถึง3ครั้ง แต่ทว่าคราวนี้เขาได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เขาได้ผ่านการขัดเกลามาเป็นจำนวนนับครั้งไม่ถ้วน และเวลานี้เขายังหลอมรวมเข้ากับอาวุธราชันเซียนทั้ง2ชิ้น ได้ระดับหนึ่งแล้ว ต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับจี้คงวูตี้เขาก็มั่นใจว่าเขาสามารถบดขยี้เขาได้ เวลานี้หลี่ชิเย่กลับบอกว่าจะอาศัยเพียงกระบวนท่าเดียว ใช้นิ้วนิ้วเดียวสามารถบดขยี้ตัวเขาให้กลายเป็นเนื้อบด การดูถูกเหยียดหยามเขาถึงเพียงนี้ แล้วไม่ให้เขาต้องคลั่งน่ะก็นับเป็นเรื่องแปลก นี่แหละคือท่าแท้ภายในของคนโหดอันดับหนึ่งเขาล่ะ บ้าระห่ำมาก แม้ว่าหลายคนจะรู้สึกว่าหลี่ชิเย่นั้นบ้าระห่ำเกิน แต่เขาก็มีดีพอที่จะทำเช่นนั้นได้ ซึ่งไม่มีใครสามารถปฏิเสธข้อนี้ได้ เจ้าเดรัจฉานน้อย ข้าจะบดขยี้เจ้าเป็นหมื่นๆชิ้น เวลานี้เปาจูเรื่นหวงโกรธจนบ้าคลั่งขึ้นมา ไม่คำนึงถึงภาพลักษณ์ของฐานะความเป็นเจ้าสำนักอีกต่อไป ร้องคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง พลังลมปราณทั้งหมดพวยพุ่งเหมือนดั่งสายรุ้งที่พาดผ่านท้องฟ้าไปเปาจูเรื่นหวงสำแดงพลังของกระสวยความเร็วและเจดีย์รวมศูนย์ไปจนถึงขีดสุด อำนาจราชันเซียนพรุ้งพล่านโดยเฉพาะพาลุนุภาพราชันเซียนที่เป็นวังน้ำวนของกระสวย ความเร็วนั้นได้เพิ่มความเร็วกับเปาจูเรื่นหวงจนกระทั่งมิติแห่งเวลาก็ยังกระเพื่อมขึ้นมา ขณะที่มิติแห่งเวลาเหลือไว้เพียงเงาลางๆบนอากาศ ตัวของเปาจูเรื่นหวงที่วิ่งฝ่าอากาศไปแล้ว เสียงจึงได้ดังขึ้นตามมาภายหลัง ความเร็วของเขาได้ล้ำหน้าทุกสิ่งไปแล้ว กระทั่งมิติกาลเวลา เมื่อร่างกายของเขาวิ่งผ่านอากาศที่ว่างเปล่าได้ทิ้งร่องรอยบนฟ้าที่ไม่สามารถขจัดออกไปได้ ซึ่งปกติจะมีเพียงอาวุธเท่านั้นที่จะทำได้ แต่เขากลับสามารถใช้กายเนื้อทำได้แล้วช่างเป็นความน่ากลัวอะไรอย่างนั้น พวกของจ้านซือต่างมีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไปกับการโจมตีของเปาจูเรื่นหวง การโจมตีเช่นนี้เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของการโจมตีที่แข็งแกร่งมากที่สุดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามกลับไม่มีภาพของฟ้าถล่มดินทลายจากการโจมตีดังคาดการณ์กันเอาไว้ และไม่มีภาพของฟ้าถล่มดินทลายจากการลงมือของหลี่ชีเย่ดังที่คิดเอาไว้เช่นกัน ชั่วพริบตาเดียวนั่นเองที่หลี่ชีเย่ยืนอยู่ปรากฏแสงเฮ้ากวงขึ้นมา และนาทีนี้ทุกคนสามารถมองเห็นตัวของเปาจูเรื่นหวงได้แล้ว ทุกคนสามารถมองเห็นร่างของเปาจูเรื่นหวงตั้งแต่ยังอยู่ห่างจากหลี่ชีเย่หลายสิบจ้าง หรือก็คือ10 ฟุตเสี้ยววินาทีนี้เองความเร็วของเปาจูเรื่นหวงถูกดึงให้ช้าลงอย่างไม่มีขีดจำกัด ทั้งยังเชื่องช้ามากขึ้นเรื่อยๆ ช้าจนกระทั่งพอๆกับการเคลื่อนที่ของหอยทากขณะที่เปาจูเรื่นหวงลงมือ เรียกได้ว่ารวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าฟาดเสียอีก ไม่มีใครสามารถมองเห็นตัวเขาได้อย่างชัดเจน แต่ทว่านาทีต่อมาความเร็วของเขาถูกจำกัดลงอย่างไม่มีกำหนด เป็นภาพที่สร้างความฉงนให้กับผู้คนอย่างยิ่ง นาทีก่อนเขามีความเร็วที่ไร้ขีดจำกัด แต่นาทีต่อมากลับกลายเป็นเชื่องช้า ไร้ขีดจำกัด ความแตกต่างระหว่างความเร็วกับเชื่องช้าเหมือนแค่จิตนึกคิดแวบเดียวเท่านั้น สร้างความหวั่นไหวกับทุกคนกับข้อแตกต่างที่เกิดขึ้น อาณาจักรหนักอืดเป็นสิ่งที่สมดุลที่เกิดขึ้นภายในขอบเขตหนึ่งระหว่างกายเซียนเหินและกายเทวสยบอเวจี มีขอบเขตที่แน่นอนนะที่ตรงนี้จะไร้น้ำหนักไร้ความเร็ว ที่ตรงนี้กาลเวลาจะหมุนทวนกลับ เสียงแตกร้าวดังขึ้นขณะที่เปาจูเรื่นหวงลุยเข้าไปอยู่ในอาณาบริเวณที่เป็นอาณาจักรหนักอืดไม่เพียงทำให้ความเร็วของเขาถูกดึงให้ยืดออกไป ยังทำให้เสื้อเกราะที่เขาสวมอยู่ พลันถูกกดดันจนแหลกละเอียดไปด้วย ปัง จากนั้นเปาจูเรื่นหวงก็ไม่สามารถทรงตัวยืนอยู่ได้อีกต่อไป ต้องคุกเข่าลงกับพื้นด้วยพลัน เหมือนหนึ่งมีสิ่งของที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก กดทับลงบนตัวของเขา คล้ายดังเป็นดาวดวงหนึ่งที่กดทับลงบนตัวของเขา เป็นที่ทราบกันดีว่าวิชาที่เปาจูเรื่นหวงฝึกก็คือกายเทวะสยบอเวจี ตัวเขาเองก็มีน้ำหนักไร้ขีดจำกัด แต่ทว่าท่ามกลางอาณาจักรหนักอืดเขาตกอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ปราศจากความเร็ว น้ำหนักที่เขามีอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักของอาณาจักรหนักอืดแล้วจึงถือว่าเบาหวิวมาก เวลานี้หลี่ชีเย่ยื่นนิ้วออกไปนิ้วหนึ่งและจิ้มใส่ตัวของเขาเบาๆ เสียงดังแกรกซึ่งเป็นเสียงแตกของกระดูก เปาจูเรื่นหวงที่คุกเข่าอยู่ตรงนั้น กระดูกบนตัวของเขาพลันแตกหักทีละชิ้นทีละชิ้น ในขณะนี้เขาไม่สามารถทนแบกรับน้ำหนักที่น่ากลัวได้อีกต่อไปแล้ว เวลานี้เองกระสวยความเร็วและเจดีย์รวมศูนย์ที่เดิมอยู่ในความควบคุมของเปาจูเรื่นหวงพลันถูกผู้อื่นเรียกเอาไป มันได้ฝ่าอากาศว่างเปล่าโดยอาศัยพลานุภาพราชันเซียนที่ทรงพลังบินหลบหนีไปทันที ไม่เปาจูเรื่นหวงร้องออกมาด้วยความสิ้นหวังเมื่อปราศจากอาวุธราชันเซียนแล้ว ยิ่งทำให้เขาไม่อาจจะรับแรงกดดันได้อีก ขณะที่เสียงร้องด้วยความสิ้นหวังของเปาจูเร่นหวงยังไม่ทันขาดคำร่างของเขาพลันแตกร้าวและติดตามมาด้วยเสียงกระดูกแตกหักเปาจูเร่นหวงถูกกดทับจนร่างแหลกเหลวไป นาทีนี้ร่างของเปาจูเร่นหวงหายไปแล้วคงเหลือไว้เพียงเศษเนื้อเละๆกองหนึ่งอยู่บนพื้นเลือดสดๆไหลรินอย่างเงียบๆหลายคนรู้สึกขนลุกขนพองเมื่อได้เห็นภาพนี้พลังต่อสู้ของเปาจูเร่นหวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนต่อให้อ๋องเทพก็ยังต้องหวั่นเกรงต่อเขาอยู่3ส่วนอย่างไรก็ตามเวลานี้ร่างของเขากลับเหลือไว้เพียงเศษเนื้อกล่องหนึ่งเท่านั้น อาณาจักรหนักอืดนับเป็นอาณาจักรที่น่ากลัวยิ่งนักสิ่งนี้หาใช่พลังอำนาจทับซ้อนกันระหว่างกายเซียนเหินกับกายเทวะสยบอเวจีเท่านั้นแต่เป็นการสมมาตรกันระหว่างกายเซียนทั้งสองเกิดความสมดุล กลายเป็นอาณาเขตที่แน่นอนอาณาเขตหนึ่งขึ้นมาภายใต้อาณาเขตที่แน่นอนเป็นการเพิ่มขยายพลังของกายเซียนเหินและกายเทวะสยบอเวจีอย่างไร้ขีดจำกัดเมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมหมายถึงท่ามกลางอาณาจักรหนักอืดพลังอำนาจของกายเซียนเหินและกายเทวะสยบอเวจีถูกขยายเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่ากระทั่งหลายร้อยเท่าการสำแดงของกายเซียนทั้งสองนับว่าน่ากลัวยิ่งแล้วยามเมื่อสองกายเซียนเกิดเป็นความสมดุลขึ้นแล้วทำการขยายพลังของตนหลายสิบเท่าจนถึงร้อยเท่าและกลับกลายเป็นอาณาเขตที่แน่นอนขึ้นมาช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกินผู้คนที่เห็นภาพนี้ต่างรู้สึกถึงร่างที่สั่นเทิ้มขึ้นมาอาจจะกล่าวได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบหลี่ชีเย่ไม่ได้สำแดงกระบวนท่าใดท่าหนึ่งออกมาเลยเป็นเหมือนดั่งที่เขาพูดเอาไว้เขาแค่ยื่นนิ้วออกไปนิ้วเดียวก็พอที่จะสามารถบดขยี้เป่าจือรุ่นห่วงให้กลายเป็นเนื้อบดได้ ความจริงแล้วท่ามกลางอาณาจักรหนักอืดหลี่ชีเย่ไม่จำเป็นต้องยื่นนิ้วออกไปเสียด้วยซ้ำก็สามารถบดขยี้เป่าจือเร่นห่วงให้กลายเป็นเนื้อบดได้เช่นกันเป็นที่ทราบกันดีว่าเทพพายุคานองได้ชื่อว่าเป็นอ๋องเทพแล้วแต่ทว่าเมื่อหลี่ชีเย่ได้สำแดงอาณาจักรหนักอืดออกมา นางก็มีแต่โดนอัดอยู่ข้างเดียวเท่านั้น ดูท่าจะรู้จักกาลเทศะดีหลี่ชีเย่มองดูบนฟ้ากล่าวด้วยท่าทีเฉยเมยออกมา มีคนแอบซ่อนตัวอยู่ในความมืดซึ่งก็คือผู้คุ้มครองของปาจูเร่นหวงนั่นเองแต่ทว่าเขาไม่ได้ลงมือช่วยเหลือปาจูเร่นหวงตรงกันข้าม กลับเรียกคืนอาวุธราชันเซียนเสียอีกเนื่องจากเขารู้ว่าผลแพ้ชนะปรากฏชัดเจนแล้วเขาไม่ต้องการให้อาวุธราชันเซียนตกไปอยู่ในมือของหลี่ชีเย่ พวกจีคงบูตี้จ้านซือต่างมีสีหน้าเย็นชาเมื่อได้เห็นภาพตรงหน้าพวกเขาล้วนแล้วแต่ต้องการเห็นการต่อสู้ระหว่างหลี่ชีเย่กับปาจูเร่นหวงคาดหวังว่าจะได้รู้ถึงจุดอ่อนและเคล็ดวิชาที่หลี่ชีเย่ใช้แต่ทว่าการต่อสู้ครั้งนี้หลี่ชีเย่คงไม่ได้สำแดงกระบวนท่าใดท่าหนึ่งออกมาให้เห็นทำให้พวกเขาไม่สามารถรู้ถึงจุดอ่อนของหลี่ชีเย่ได้เหมือนเดิม